สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเข้าชูช่องสาวภูพานพารวย ในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะสาวภูพานกะมีแนวทางของเลขมาตัวค่าล้านเปอร์เนาะค่ะมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะคะจับชนเด่นเนาะค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะค่ะพี่น้องคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะ เอาก็ตามที่สาวภูพานได้แจ้งพี่น้องในต้นคลิปนะคะในคลิปนี้สาวภูพานกะมีแนวทางของเลขมาตัวค่าล้านเปอร์เนาะค่ะพี่น้องคะ จับชนเด่นเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นของแอดละเด่น หรือว่าคู่โตดบนใบเขียวเนาะค่ะและก็หลายๆแนวทางนะคะสาวภูพานก็จะมาจับ ว่ามันตรงกันบ่เนาะค่ะพี่น้องคะว่าตรงกันที่ตัวใดนะคะพี่น้อง เอฟ ซี กะมาเบิ่งมารับชมข้อมูลเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องคะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะกะใกล้ที่ รัฐบาลไทย รางวัลจะออกแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะเหลืออีกบ่กี่มื้อนะคะผลประกาศรางวัลลอตเตอรี่กะใกล้จะ ออกแล้วเอาค่ะพี่น้องคะ กะก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะกะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวภูพานในเด้อค่ะพี่น้องคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะค่ะกะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะโดยเฉพาะเม่นหนึ่งที่เพิ่นคอมเมนต์มาว่า เพิ่น ได้เบิ่งนะคะคลิปแล้วก็ เห็น background หรือว่าพื้นหลังเนาะค่ะ เพิ่นว่า เบิ่งแล้วก็สบายตาเนาะค่ะพี่น้องคะมีความสุขสบายใจสาวพันธุ์ก็ ดีใจนะคะที่พี่น้อง เอฟ ซี มองในแบบนี้เนาะค่ะบ่แม่นว่าเขามาเบิ่งแค่ตัวเลขนะคะหรือว่า สาวพันธุ์ก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ได้เอาไปเป็นแนวทางไปเป็นข้อมูลเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนะคะแต่ว่ากะในอีกแง่มุมหนึ่งกะ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะที่เข้ามานะคะถึงจะบ่เบิ่งตัวเลขหรือว่าบ่มักตัวเลขก็เข้ามาเบิ่งมาฟังเนาะค่ะมาเบิ่งรูปภาพต่างๆเนาะค่ะพี่น้องคะ เอาก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านอีหลีเนาะค่ะพี่น้องคะที่เมตตาสาวภูพานนะคะเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ เอาเฮาไปเบิ่งแนวทางมาตัวค่าก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางของเพิ่น ให้เข้ามาแล้ว หางวดติดนะคะสาวภูพานเอามาแค่หางวดเนาะค่ะเอาเฮาไปเบิ่งแนวทางของมาตัวค่ากันก่อนเลยเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะเฮามาเบิ่ง แนวทางของมาตัวค่าล้านเปอร์เนาะค่ะเพิ่น ให้เข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกกุมภาเนาะค่ะพี่น้องคะ ให้เข้ามาคือเลขเด่นเลขวิ่งของเพิ่นนะคะพี่น้องคะศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะส่วนงวดวันที่ หนึ่งเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพิ่นก็ให้เข้าที่หกกับห้าเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วงวดวันที่ สิบหกมีนาเพิ่นก็ให้เจ็ดกับแปดมานะคะ กะเข่าทั้งเจ็ดและแปด ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นสามงวดแรกนะคะที่ สาวภูพานเอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี เอามา วิเคราะห์เอามาเบิ่งนะคะพี่น้องคะว่าแนวทางของมาตัวค่าล้านเปอร์เลข เด่นเลขวิ่งของเพิ่นสองตัวนะคะวิ่งบนล่างเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นให้เข้ามากะ หางวดติดนะคะแล้วงวดวันที่หนึ่งเมษากับสิบหกเมษาเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเป็นสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะกะ อย่าพลาดนะคะแนวทางของมาตัวค่าล้านเปอร์เนาะค่ะงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองใบนี่เป็นงวดวันที่ หนึ่งเมษาเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นให้เด่นมานะคะศูนย์กับหนึ่งกับเข่าที่ศูนย์เนาะค่ะรัฐบาลไทยออกเก้าศูนย์เจ็ดนะคะส่วนงวดวันที่สิบหกเมษาล่าสุดเนาะค่ะเพิ่นให้มาเจ็ดกับหกเนาะค่ะวิ่งบนล่างนะคะ กะเข่าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ เก้าศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่ง นี่แหละค่ะพี่น้องคะก็เป็นแนวทางของมาตัวค่าล้านเปอร์เนาะค่ะ ส่วนงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะเพิ่นให้มางวดนี้วิ่งบนล่างสี่กับสามเนาะค่ะ ชอบ ชอบส่วนตัวของเพิ่นมาเพิ่นจับคู่มาให้เนาะค่ะพี่น้องคะสองห้าหก สองสามเก้า หนึ่งห้าเก้า หนึ่งสี่สามนะคะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักชอบในตัวเลขของเพิ่นที่เพิ่นให้มาก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ สำหรับเลขวิ่ง บนล่างเนาะค่ะสี่กับสามสาวผู้พัน ว่ามันไปตรงกับคู่โตดบนใบเขียวเนาะค่ะพี่น้องคะเลขเด่นของเพิ่นนะคะ ก็มีสามสี่สามห้าเนาะค่ะพี่น้องคะเลขเด่นนะคะ คู่โตดบนใบเขียวพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามเพิ่นก็จะ เห็นอยู่เนาะค่ะว่างวดที่ผ่านมาเข่าที่ศูนย์หกนะคะ นี่ก็เป็น ใบที่สาวผู้พานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ลองเอาไปจับเบิ่งเนาะค่ะ ถ้าสี่กับสามของมาตัวค่าเนาะค่ะเข่าอีกในงวดนี้มันจะเป็นไปได้บ่เนาะพี่น้องสามสี่สามห้านะคะก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่ง อีกใบหนึ่งเนาะค่ะแนวทางของแอดประเด็น ของเจ้านี่เพิ่นกะให้เข่านะคะ พี่น้องคะเลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นกะให้มากะมี ติดมามีสามสี่นะคะ พี่น้องคะกับไปตรงกับมาตัวค่าเนาะค่ะ มันจะเป็นไปได้บ่พี่น้องคะมันมากอดคอกันสี่กับสาม สามกับสี่พี่น้อง เอฟ ซี ถ้ามักถ้าชอบเนาะค่ะก็ลองเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ ของแอดละเด่นงวดที่ผ่านมาเพิ่นกะให้วิ่งเข่าเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าสาวผู้พานจำบ่ผิดนะคะ เพิ่นให้วิ่งมาเนาะค่ะหนึ่งกับศูนย์แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะงวดนี้เพิ่นให้มานะคะ มีหนึ่งสามสองสามสามสามหนึ่งสี่สองสี่สามสี่นี่แหละค่ะ เป็นแนวทางของแอดระเด่นเนาะค่ะ งวดต่อไปเนาะค่ะพี่น้องคะของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แนวทางต่อไปเพิ่นให้มาในงวดวันที่สองพฤษภาคมเก้ากับสามนะคะกับไปชนเด่นกับมาตัวค่าเนาะค่ะก็คือสามนะคะกับไปติดที่สามหาเนาะค่ะพี่น้องคะจะไปชนกับคู่โตดบนใบเขียวนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางที่เพิ่นก็ให้เข้าต่อเนื่องนะคะ ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เขามาสองงวดติดแล้วเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางที่สาวพานเอามาวิเคราะห์กับพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ว่ามันจะเป็นไปได้บ่เนาะค่ะ มาตัวค่าล้านเปิมบ่เคยกอดคอกันเนาะค่ะพี่น้องคะถ้ามานำกันก็จะมาแบบคู่ทางนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ในคลิปนี้นะคะที่สาวผู้พานเอาแนวทางมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปวิเคราะห์มาวิเคราะห์นำกันเนี่ยเนาะค่ะ สรุปว่าเด่นคือสามสี่นะคะ พี่น้องคะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือสามหาเนาะค่ะ มันจะเป็นไปได้บ่เนาะค่ะว่าเลขมาตัวค่าล้านเปอร์วิ่งบนล่างของเพิ่นจะกอดคอกันมาในงวดนี้นะคะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักชอบตรงอกตรงใจนะคะ พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิงถ้าวิ่งรูดนะคะ เด่นที่ชนกันก็คือสามเนาะค่ะพี่น้องคะลองเอาไปพิจารณาเบิงพี่น้อง เอฟ ซี ถ้ามักถ้าชอบกะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะสามสี่สามห้าเนาะค่ะก็อย่าลืมกลับโตนำเด้อค่ะพี่น้องคะติดไว้บนล่างนำเด้อค่ะพี่น้องคะก็ขอให้แนวทางที่สาวพานจับในงวดนี้นะคะ เข้ารัฐบาลไทยบ่ว่าจะเป็นสองตัวบนหรือว่าสองตัวล่างเนาะค่ะพี่น้องคะเอาค่ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ